นักข่าวพลเมืองวันนี้ติดตามคุณปุณรดา คชรัตน์ค่ะ ลงพื้นที่ไปชุมชนประมงพื้นบ้านปากบางอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะ ชวนไปดูการถอดบทเรียนนิทรรศการส็อกแส็กค่ะ ศิลปะฉบับชาวบ้านที่เปิดโอกาสให้ชาวอำเภอเมืองหาดใหญ่ ชาวอำเภอหาดใหญ่นะคะ ได้ร่วมแลกเปลี่ยนอาชีพกันติดตามจากรายการค่ะ
วันนี้นิทรรศการโมบายส็อกแส็กล็อกมาจัดแสดงอยู่ที่ลานเซฟจะนะ ชุมชนปากบาง อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ในงานเลี้ยงน้ำชาระดมทุนวิจัยไทยบ้าน และรวมถอดบทเรียนจากการจัดกิจกรรมส็อกแส็ก งานศิลปะฉบับชาวบ้านที่สร้างการมีส่วนร่วมให้กับคนเมืองหาดใหญ่ โดยนำประสบการณ์ออกแบบนิทรรศการ และการเวิร์กช็อปมาต่อยอดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนทุกวัยที่สนใจเรื่องราวในพื้นที่จะนะ
ตอนนี้ส็อกแส็กกลับมาแขวนอยู่บนต้นมะขามที่ลานเซฟจะนะก็ใช้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ของทุกวัยเลยนะคะที่ผ่านมาเร็วๆนี้ก็มีกลุ่มนักเรียนอนุบาลนะคะเด็กประถมแล้วก็นักศึกษา เรียนรู้ได้ทั้งเรื่องของระบบนิเวศทั้งเรื่องของการทำความรู้จักกับสัตว์น้ำไปจนถึงเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆค่ะคนที่มาเข้าร่วมงานนะคะซึ่งเป็นคนข้างนอกเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้รู้จักกับประมงพื้นบ้านมากขึ้นโดยใช้วิธีว่ามีเวิร์กช็อปให้เขาไปปลดส็อกแส็กพอเขาไปเห็นประเด็นต่างๆมาแล้วเขาก็มาถามมาคุยทำให้เขาได้เรียนรู้นอกจากความอุดมสมบูรณ์เขาก็ได้รับรู้การต่อสู้ของพี่น้องจะนะด้วยที่ปกป้องชุมชนเอาไว้
ผู้เข้าร่วมยังได้สัมผัสเสียง สี และรสชาติจากเมนูพิเศษส็อกแส็กเซ็ต ที่ทำจากวัตถุดิบท้องถิ่นโดยประมงพื้นบ้าน พร้อมกับฟังเสียงโมบายที่ร้อยเรียงด้วยเปลือกหอย และวัสดุเหลือถุมจากการทำประมงพื้นบ้าน มาเป็นเรื่องราวส็อกแส็ก และวิธีการ process หอยเศษปู จากอวนประมงของจริง ที่ทำให้เข้าใจถึงกระบวนการส่วนหนึ่ง ที่เปรียบเสมือนหลังบ้านของการทำประมงพื้นบ้าน
ก็ค่อนข้างสนุกแล้วก็เพลิดเพลินค่ะที่สำคัญก็คือได้รู้สึกว่าซึมซับวัฒนธรรมกับประเพณีวิถีชาวเลด้วยว่าเขาใช้ชีวิตยังไงในแต่ละวันประกอบอาชีพอะไรเป็นหลักอะค่ะก็รู้สึกว่าเปิดหูเปิดตาคนนอกอย่างหนูมากเลยแล้วรู้สึกว่าสนใจอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็คิดว่าก็จะไปลงพื้นที่ชุมชนดูให้ใกล้ชิดมากกว่านี้ขึ้นค่ะ
เราก็ ดีใจที่คนมาแต่ก็คือมาสนใจงานของเรา เราภูมิใจ ส็อกแส็กของเรานั้นจะถึงว่าจะเป็นสิ่งที่มีมูลค่าหน่อยนิด แต่ว่าคือต่อไปเราจะทำให้มันมีคุณค่าและก็มีมูลค่าให้มากขึ้น คือเราได้มาทำส็อกแส็กทำเป็นโมบายทำเป็นพวงกุญแจก็คือจะมีอีกอาชีพหนึ่งที่ก็จะช่วยเสริมรายได้ให้กับเรา
ส็อกแส็กนับเป็นเรื่องน้อยนิดมหาศาลที่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำกิจกรรมรูปแบบใหม่ๆของชุมชนคอยสอดแทรกเรื่องราววิถีชีวิตที่มีอยู่จริงในพื้นที่ชุมชนสะกอม รวมถึงการนำเสนออาชีพของกลุ่มเปราะบางซึ่งจะนำไปต่อยอดเป็นฐานข้อมูลคุณภาพชีวิตของชุมชนในงานวิจัยไทยบ้านฉบับนักรบผ้าถุง
เป้าหมายในการทำวิจัยไทยบ้านประเด็นแรกเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลทรัพยากรสัตว์น้ำนะคะ จะทำเป็นแผนที่ทรัพยากรออกมาให้เห็นความอุดมสมบูรณ์และความหลากหลาย ในส่วนที่2จะทำเป็นแผนที่เศรษฐกิจออกมาประกอบด้วยส่วนของตัวชาวประมงเอง แล้วก็ กลุ่มอาชีพที่เกี่ยวข้องกับชาวประมงโดยตรง อย่างกลุ่มส็อกแส็กในพื้นที่เขาก็มีอาชีพปลดส็อกแส็กมีรายได้ที่ทำให้เขาดำรงอยู่ได้ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะเราต้องการจะให้เป็นโมเดลเพื่อที่พื้นที่อื่นๆจะได้เห็นแล้วก็ร่วมกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ของตัวเองเอาไว้นะคะ
ปุณรดา คชรัตน์นักข่าวพลเมืองรายงานค่ะ